นั้นเมื่อเราออกมาประกาศ แสวงหาสัจธรรม แสวงหาความสว่างของแผ่นดิน แสวงหากระบวนการยุติธรรมที่มีมาตรฐานเดียว ออกมาต่อสู้โค่นล้มอำมาตย์ ซึ่งแทรกแซง กระบวนการทุกขบวนในอำนาจอธิปไตยของประเทศนี้ ออกมาโค่นล้มรัฐบาลที่จัดตั้งในค่ายทหาร ปล้นอำนาจอธิปไตยปล้นสิทธิของประชาชน วันนี้ เราได้วันเลือกตั้ง แต่ระหว่างทางของการต่อสู้ มีเพื่อนเราตาย มีเพื่อนเราบาดเจ็บ มันจึงจะออกจากสนามรบด้วยภาวะปกติไม่ได้ จริงอยู่เราต้องการผลการเลือกตั้ง เพื่อไปเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่ระหว่าง การจะชนะการเลือกตั้ง กับการให้ฆาตกรถูกดำเนินคดี ผมพูดตั้งแต่พฤษภา 2535 ว่าระหว่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ กับเอาฆาตกรมาประหารชีวิต ผมต้องการจับฆาตกรมากกว่ารัฐธรรมนูญนี่ผมพูดในปีพ.ศ. 2535 วันนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่เคารพ ผมต้องการให้มีการดำเนินคดีกับฆาตกร มากกว่าการเลือกตั้ง เพราะการเลือกตั้ง ภายใต้สภาวะ ที่วีรชนเขาตายเปล่านั้น ใครเป็นนักการเมือง ก็จะหาเสียงอย่างไม่มีความสุข มันเหมือนหนามที่ทิ่มแทงหัวใจ ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า วันเลือกตั้ง 14 พฤศจิกายน พี่น้องเดี๋ยวเราปักธงซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง แต่เวลานี้สิ่งที่เราจะต้องทำได้ และเราต้องกระทำนั่นคือจะต้องเอาฆาตกรมาลงโทษก่อนการเลือกตั้ง เราจะไปตามกระแสสื่อกระแสสังคม ที่รัฐบาลสร้าง จนลืมความตายความบาดเจ็บของประชาชนไม่ได้ ถ้าเราไปตามกระแส บอกว่าสังคมต้องการให้บ้านเมืองสงบ แล้วเรายอม ทิ้ง ซากศพ และคนบาดเจ็บไว้ที่ราชประสงค์ราชดำเนิน เราจะกลายเป็นคนผิดตลอดกาลนะครับเสื้อแดง ผมจึงเรียนกับพี่น้องในวันนี้ก็คือว่า เส้นทางถัดจากนี้ไปครับ วันนี้นายอภิสิทธิ์ไม่ได้ยอมอะไรเลยนะครับ เขาต้องการให้เราออกจากราชประสงค์ ภายใต้พรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เขาต้องการให้เราออกจากราชประสงค์ ในฐานะของผู้แพ้ ทหารตำรวจตั้งด่าน ดูถูกเหยียดหยามความเป็นมนุษย์ ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่าขณะที่นายอภิสิทธิ์นั่งยิ้มแป้นอยู่ในทำเนียบ ไปไล่ล่าแกนนำเสื้อแดงต่างจังหวัดบ้าง ในกรุงเทพส่วนกลางบ้าง ผมจึงถามความเห็นพี่น้องว่า ทำไมไม่สู้ให้แตกหักชิบหายกันไปคนละข้างกันล่ะถ้าเขามีจิตใจกับเราอย่างนี้ เพราะวันนี้เอาเปรียบจนถึงนาทีนี้ และก็ไม่มีวี่แววว่าสันดานการเอาเปรียบนั้นมันจะได้เลิก ผมจึงเรียนกับพี่น้องไงครับว่า เราต้องทำจิตใจให้แข็งแกร่ง เพราะ มายาภาพที่นายอภิสิทธิ์ได้สร้างขึ้นมานั้น มันจะเป็นตราบาปของแผ่นดินเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพ ในค่ำคืน คืนนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืน จะครบ1 เดือน ของวีรชนที่จากไป ตราบใดที่เรายังไม่เห็นแสวงสว่างถึงความยุติธรรม เราจะทิ้ง สิ่งที่มันเกิดขึ้น และมันเกิดขึ้นจริง ไม่มีคนผิดไม่ได้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย หลายเรื่องหลายราวตลอดระยะเวลา ตั้งแต่ 19 กันยายนปี 49 จนกระทั่งวันนี้นั้น เรื่องสองมาตรฐาน เรื่องการทุจริตฉ้อฉล เราพูดจนชนิดที่ว่าน้ำมันล้นแก้วไปแล้ว แต่ว่าจุดสุดท้ายของการต่อสู้ในครั้งนี้ มันจะจบลงเหมือนกับสงกรานต์เลือดปีที่แล้วไม่ได้ วันนี้เราไม่ให้ฆาตกรเอาศพวีรชนไปเก็บไว้เหมือนเดิม ปีนี้เรามีหลักฐานทุกชนิด ที่มายันว่าอภิสิทธิ์คุณเป็นฆาตกร วันนี้ปรองดองเพื่อให้ตัวเองอยู่ในวาระและผลักไสคนเสื้อแดงให้เป็นผู้ร้าย ผมว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม เราไม่ควรออกจากสนามนี้ในฐานะของผู้แพ้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราอาจจะเปิดหน้าหนังสือพิมพ์ ดูทีวี แล้วก็การถูกถามคำถามว่า คนเสื้อแดงดื้อ ยื้อ ไม่ยอมรับการปรองดอง ผมบอกว่าการปรองดองถ้าไม่ยุติธรรม การปรองดองถ้ายังมีสองมาตรฐาน การปรองดองที่ไม่มีความเสมอภาค นั่นเขาไม่ได้เรียกว่าการปรองดอง เพราะฉะนั้นนี่เป็นขบวนการเริ่มต้นเพื่อการทรยศหักหลังกัน ไม่ใช่ขบวนการเริ่มต้นปรองดองเพื่อให้ประเทศเกิดความสงบแต่เป็นการเริ่มต้นเพื่อนำไปสู่การฆ่ากันเท่านั้นเอง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ในค่ำคืนนี้ผมยังบอกกับพี่น้องว่า สถานการณ์ต่างๆความจริงใครยิงที่สีลม พลตำรวจเอกสล่าง เขาจะมาฉายภาพ ไปแถลงข่าวอย่างเป็นเรื่องเป็นราว วันพรุ่งนี้ รูปที่เขาได้ฉาย ไป ตรวจพื้นที่เป็นพลตำรวจเอก อยู่กับคดีมามากมาย จนกระทั่งเกษียณอายุ ยังมีเขี้ยวเล็บของนายตำรวจอยู่ นอกจากนี้ เขาไปได้หลักฐานชิ้นสำคัญ ในการยิงที่สีลมในวันที่ 22 เมษายนที่มีคนตายหนึ่งคนในพวกหลากสี พี่น้องที่เคารพรัศมีที่พลตำรวจเอกสล่างบุญนาค ไปถ่ายภาพและไปพิสูจน์สถานที่นั้น คนจะตกใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่าแท้ที่สุดกระสุนมันออกมาจากจุดที่ใครก็ไม่คาดคิด แต่ผมบอกกับพี่น้องเลยว่า ความจริงกำลังจะกระจ่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนข้างคนเสื้อแดงเสมอเพียงแต่หัวใจของคนเสื้อแดงเราต้องหนักแน่น ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเราออกจากสนามแบบ 14 เมษายน ไอ้รัฐบาลและสอช.อำมาตย์ บรรดาเหลือบ ที่อาศัยสถาบัน ในการแอบสั่งราชการนั้น